เอาละนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft นี่เราอยู่ในเกม Minecraft ไม่ได้เกม ตำรวจจับโจรเราไม่ได้เล่นนานแค่ไหนแล้วเนาะ ก็ หลายวันอยู่ละเออเป็นอาทิตย์เลย เฮ้ย อุ้ยแล้วอยากเป็นฆาตกรจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใบไม้ขยับเหรอ เดี๋ยวอ๋อ เช็ดเค ขยับ ดูชีวิตมีชีวาว้าวโอ้โห ใบไม้ขยับได้เช็ดเค เอามาทำไมเดี๋ยวดาบไม้เดี๋ยวโอ้ย เราอยากเป็นโจรจังเลย เราอยากเป็นโจรอ่ะเพื่อน อยากเป็นโจรอยากเป็นโจรซะเหลือเกินเราขอเอ้ยกล่อง ป้าบเอ้ยได้ละโอ้ยได้ธนูเพิ่ม เอามาทำไม ได้ไหมละ นี่ก็ทิ้งไป เดี๋ยวดูดิว่าเราได้เป็นอะไร อุ้ยโอ้ให้ตายสิบ้าเอ้ย เดี๋ยว ปรับ ปรับเป็น เอ้ยดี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  ดีเลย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  เอ้าเฮ้ยด่านเดิมนี่หว่า เออด่านนี้ผมเคยเล่นเล่นแล้วนะ เฮ้ยขอไม่ขอขอขอ <laughs> ว้าวเราไม่ได้เป็นหรอกนะจะบอกให้ อืมฆาตกรตายไปอีกแล้วอีกหนึ่งเนาะ อ่าตอนนี้ใครเป็นฆาตกรวะเนี่ย เออว่ะแล้วแล้วนี่เป็นเป็นอ๋อเป็นคนคนธรรมดาเอ้าแล้วแล้วแล้วใครฆ่า เออแล้วแล้วใครฆ่าวะ เฮ้ยมันต้องมีคนเหลี่ยมแล้วล่ะนะ มันต้องมีคนเหลี่ยมแล้วล่ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นอ่ะ เปิ๊บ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  เราไม่ได้เป็นนะ นี่ไอ้นี่เราไม่ได้เป็นเลยเราไม่ได้เป็น ไป ทำไมนี่มันมันไม่ยอมไปตรวจวะ อ๋ออ๋อมันเป็นอะไรเอ้า เอ้าอีกศพมาจากไหนวะ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวบอกแล้วว่าฆาตกรยังเหลืออยู่ เหลืออีกกี่คนว่าฆาตกรอ่ะเออ เนี่ยดูดิกระจกแบบดูเหมือนจริงเฮ้ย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  เฮ้ย เอา อะไรวะ โอ้ให้ตายสิ เราเรามารีวิวกระจกต่อ เฮ้ยกระจกแบบมันเอ้ยคือแบบกระจกมันสวยอ่ะเออ คือมันดูแบบมีแบบ แบบ แบบมันเหมือนเสมือนจริงขึ้นอ่ะเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 โอ้โหภาพสะท้อน แบบแบบสุดยอดแต่ว่ามันสะท้อนไม่ชัดอ่ะเออมันต้องแบบ แต่มันก็เหมือนกับในชีวิตจริงอยู่นะอืม อ้าว ฆาตกรตายอีกแล้วเหรอ อ๋อ โอ้ยฆาตกรเหลืออยู่คนเดียวแล้ว เราต้องฆ่ามั่วแล้วละถึงเวลาฆ่ามั่วเกมมิ่ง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 เอ้ยเดี๋ยวนะ อืมคนไหนเป็น น่าจะเอ้ยไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้น เอ่อน่าจะเป็นคน คนไหนวะ กวยชิ้นอะ ชิ้นนี้แน่นอนเลย ชิ้นนี้แน่นอน ชิ้นนี้แน่นอน ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ อะไรอ๋อตัวนะได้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  ให้กูเข้าไปตัวเถอะ เออ เอา เออได้แล้ว เอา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 ไอ้เชนี่เป็นเหรอ What นี่คือสีหน้าผมนะคือ คืออะไร คือเมื่อกี้มันไม่ได้คือเมื่อกี้มันไม่ขึ้นให้ คืออะไรวะ โอ้โห ร้อนเลย อ๋อเออว่ะเราน่าจะฆ่ามันเลยนะ เออคือแบบตอนแรกแบบผมสันนิษฐานเลยว่าเชนนี้เป็นแน่นอนแบบเป็นแน่นอนแบบแบบคือแบบยังไงก็เป็นอ่ะเออ แม่งใช่ด้วยเออประเด็นคือไม่ใช่ด้วย เออว่ะผมน่าจะฆ่ามันตั้งแต่แรกนะ ฆ่าแบบไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้นโอ้โหได้ดาบไม้เอามาทำไมเนี่ย เราจะได้ธนู ดาบไม้อีกแล้วเป็นอะไรนะ ก็เป็นอะไรกับดาบไม้ สองกล่องเกลือแล้วนะ สามกล่องแล้วกล่องที่สามมึงอยู่ไหน ลดเกลือมาสองกล่องแล้ว แป๊บๆมึงก็จะยี่สิบนาทีละมึงไวเกิน เวลาแบบ ไวจัดไวจัด คือเรามีแค่แบบ ดาบเออ แต่ยังไงธนูเราก็ไม่ใช่อยู่แล้วเนาะก็ ปล่อยมาเลยแล้วกัน เราจะได้เป็นหรือเปล่า จะได้เป็นหรือเปล่าจะได้เป็นไหม เราขอเป็นโอ้ ไม่นะเราไม่ได้เป็น โอ้ลีชีตเราไม่ได้เป็นเอ้าเดี๋ยวไซตามะเขายิงใครนั่นอ่ะ เฮ้ยคืออะไรวะ อ๋อ โอ้โหหน้าตาแม่งมึงเอ๋อมาก ดาบเพี้ยเหรอวะ ฮะ อ๋อดาบหินแล้วทำเป็นห้าวเหรอเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแบบเฮ้ยผมว่าผมว่าผมออกห่างจากไอ้สองตัวนั้นก่อนดีกว่า เผื่อมันเป็นอ่ะเออเผื่อเผื่อไอ้สองตัวนั้นมันเป็นแล้วมันไล่กระทืบผมเนี่ยสิ เข้าไปในบ้านโอ้โหเข้าไปในบ้านปุ๊บแบบ มองมันโคตรยากอะ ยากมากเลย ปึ๊บ อืม เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เป็นไม่ได้เป็น ไอ้ชนิฆ่ามัวป่ะ เฮ้ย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 ข้าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเลยเดี๋ยวเอาทิ้งก่อน กูว่า โอ้โหมันฆ่ามั่วไงมันฆ่ามั่วไงให้ตายสิว่าเฮ้ยปะเก็บใหม่เลยอี เอาเดี๋ยวมันเออช่างเถอะ แม่งฆ่ามั่วให้ตายสิโอ้อะไรวะฆ่ามั่วโอ้ โอ้โหแม่ง ฆ่ามั่วแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เงินแม่งดูตรงไหนวะ ไอ้สี่ร้อยนี่หรือเปล่าใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงกล่อง อุ้ยตอนกลางคืน โคตรสวยเลย เออคือแบบตอนกลางคืนแบบมันสวยจัดอะ นี่ไง เฮ้ยดูดูดูนะนี่ไงมีการแบบซ้อนแสงแบบ สวยมากอะโอ้ยไอ้ตายโอ้ยสวยซะสวยซะเหลือเกิน เออ เออกูว่าเลิกยุ่งกับแสงเราดีกว่าแล้วเราตั้งตั้งใจเล่นกันดีกว่าเอ้ยได้ดาบ ไม้ว่ะ เอ้ยไม่ดาบหิน อืม อ๋อนี่ไง เอ้ยดะ เสียไปลูกหนึ่งเลย เอ้ยนี่ไง นี่เอ้ยได้ธนูเพิ่ม แต่แม็กครบหนึ่ง ไปเดี๋ยว ดาบไม้ก็ทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า หรือโจรนั่นแหละ เอ้ยได้เป็นว่ะ <laughs> เออ เออกูก็ไม่ได้เป็นนะ เราไม่ได้เป็นจริงๆนะเราไม่ได้เป็นจริงๆนะ ว้าวว้าวว้าวในที่สุดเราก็ได้เป็นแล้ว อืมไม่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  ไม่โอ้โหเฮ้ยรีรีรีสมัครมันสวยจริงอะเออ มันสวยจริงนี่ เออทิ้งแม่ง โอ้โหแม่งฆ่ามาหลายคนแล้วเหรอ โอ้แม่ง เดี๋ยวมีเพื่อนเราหรือเปล่า เฮ้ยอ๋อ ไม่มีเพื่อนเราสักคนอ่ะโอ้เหลือเหลือกันแค่สองคนเองให้ตายสิบ้าเอ้ย ผมว่าถ้าผมอยู่ตรงนี้ผม ผมน่าจะตายอ่ะอืมยังไงผมก็ตายชัวร์ๆนะครับ แล้วก็เราควรที่จะดีดออกออกออกห่างเลย คือแบบดีดออกห่างเลยดีกว่าเนาะ มีเป้าหมาย เรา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 ควรจะฆ่าแบบเงียบๆเพราะตอนนี้เพื่อนเราเหลือกันอยู่แค่สองคนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ไหนด้วยสิ อันนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนเรา เออ เนี่ย คือแบบผมจะฆ่าแต่มันกลัวไง กลัวว่าแบบจะ กลัวว่าแบบจะใช่หรือเปล่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะครับ เออ อืมเราจะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย แต่ก็คิวไปคนหนึ่งละอืมเราคิวไปเป็นคนหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวสั่นแล้วนะเออตัวสั่นแล้วนะ อืม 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 เออเดี๋ยวเราต้องหาเพื่อนเราอ่ะตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนเราก็เราก็ยังไม่รู้เลยเนาะ เออ แล้วแม่งแต่ละคนเขาแบบชอบ รวมกลุ่มกันอยู่ตรงกลางไง เอออยู่ตรงไอ้ตรงเครื่องตรวจอ่ะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งหาคนแล้วว่าเผื่อมีมีคนเดินมา นั่นไงเจอละ พูดถึงก็มาปั๊บเลย โอ้โห ให้ตายสิ อื้อหือมันมึงอยู่กันตรงนี้ เอ้าเดี๋ยว <laughs> ฆ่าแม่งเลยไหมเออเอ้ยไม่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  อย่าเพิ่งฆ่าเลยดีกว่านะ เราคือแบบเราอย่าเพิ่งฆ่ากันกันเลยดีกว่าเนาะ อืมเอ้า แต่ก็เราคือเราไม่โกรธหรอกอืมเราไม่โกรธหรอก นะเอาเลย เอาเลย เอา What อืมคนตรงนี้มันเยอะมากเลยนะ แล้วแต่ละคนก็มีดาบด้วยอ่ะ โอ้ยเราไม่จะฆ่ากันยังไงดีวะเนี่ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ยแม่งคือตัวอะไรวะ ให้มันฆ่ากันเองเออ ทำดีทำดีให้มันฆ่ากันเอง เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอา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  เอา เอา เอาเฮ้ยทำไมเข้าไปมันอ๋อสงสัยแค่นี้แค่นี้มันตีไง เอาตำรวจ อ๋อมึงฆ่าตำรวจดิ เฮ้ย อืมอืมอืมเหลี่ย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 มซิกเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกว่ะ เหลี่ยมซิกว่ะ เหลี่ยมซิกว่ะเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกว่ะ เดี๋ยวเราต้องฆ่าแบบ เงียบเงียบและเงียบเงียบใช่แล้ว เราต้องฆ่าเงียบเงียบและเงียบเงียบ yes sir เรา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 ไม่ควรที่จะฆ่าตรงนี้เพราะว่าพวกมันดูอยู่ไงเออถ้าเราฆ่าตรงนี้เราจะตกเป็น เป็นคนน่าสงสัยแน่นอนเลย อยากจะไปตรงนั้นอยู่นะก็แต่ว่าคือแบบ คือมันมีคนอ่ะเนี่ยตัวสั่นแล้วเนี่ย ตั้งสติไว้เออตั้งสติไว้ เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ เฮ้ยตอนนี้เพื่อนเรายังไม่ตายนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ให้ตายสิไอ้บ้าเอ้ยคิดว่าดาบเหล็กเออ ถ้าเป็นดาบเหล็กนี่ผมเก็บแล้วนั้นเนี่ย เอาแล้วอันนี้มันเดินตามอะไรอะไรเราเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เป็นวิ่งไล่ตบเราทำไม อย่าฆ่าเราเลยเราไม่ได้เป็น อืม อืม วัด อ๋อ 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 เอาก็กูไม่ได้เป็นอ่ะ เอา เอายังมาตบกูอีก เนี่ย เนี่ยผมไม่ได้เป็นน่ะก็คนนี้มันมาตีผมเองอ่ะเออได้ได้ได้ <laughs> เหลี่ยม เฮ้ยพวกเรานี่มันเหลี่ยมจริงๆเลย ตานี้ก็จะก่อนชนะแล้วมั้งเออดังหาเนี่ย อ๋อ อ๋อ เออว่ะตอนนี้แม่งหลงทางแล้วอ่ะ เออตัวนี้แม่งหลงทางแล้วอ่ะแถมปรับมุมมองเป็น เดี๋ยวปรับมุมมองหกก่อนนะครับเพื่อในการตามหาเส้นทางเนาะ อะไร ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อืมเหลืออีกสามคนนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะคาดได้ได้ได้แบบ easy easy นะ เอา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 เดี๋ยว ตอนนี้แบบโคตรระแวงเลยเออเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่คนหนึ่งนะเมื่อกี้วิ่งผ่านอ่ะเออ อืมตอนนี้มันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย อืม เอ้ยผมจำทางทางนี้ได้นี่ไงต้องเป็นทางนี้แน่นอนเลย เออเดี๋ยวเราต้องเก็บดาบก่อน อ้าว โอ้ให้ตายสิป่ะเอ้ย เดี๋ยวคนไหนไม่เป็นวะ อะไร เออ อ๋อคนนี้ ว่าแล้วว่าก็สมพอว่าตอนตอนตอนที่เราฆ่าเออ ผมก็เห็นอะไรว่ามันแบบมันเดินผ่านอ่ะเออ เดินผ่านอยู่ข้างบนอ่ะผมก็งงอยู่ว่ามันคือใคร ผมก็คงคิดว่าคิดไปเอง แต่แม่งไม่ใช่เว้ย เออมันมีคนคนเห็นผมฆ่าไง อืมผมผมก็เลยเพื่อจะวิ่งหาว่า มีคนอยู่ไหมแต่ว่าผมก็หาไม่เจอเนาะ ก็คิดว่าจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็หอเผาหอมบอกกัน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 แล้วนะเป็นไงปีใหม่ลงแบบลงแบบคลิปแม่งกี่นาทีวะ เอ้าแม่งคลิปไม่กี่นาทีวะไม่รู้อะเออไม่รู้อะแต่ก็ยาวก็ยาวนานอยู่มั้งก็ ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ก็กดให้หมดยกเว้น dislike นะอืมก็ไปแล้วนะ see you เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วอันนี้มันคืออะไร เออ ไอตรงชื่อสีชมพูนี้มัน มันคืออะไร นั่นดิ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเออ เดี๋ยว ปึ๊บ เดี๋ยว นั่นดิมันคืออะไรวะ What ช่างมันเถอะ เอ้ยเดี๋ยว เออก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็ นี่ไงทำได้แล้วเอ้ย นี่ก็ไปจริงๆแล้วนะครับ ไปแบบหัวหายแล้วนะจ๊ะ สุดยอดปะ แม่งยอดไปเลยโอ้ให้ตายสิ